มื้อนี้สิเก็บบักบวบเนาะค่ะไปเก็บบักบวบค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีลูกแห้งหลายลูกเนาะค่ะ นี่ค่ะ ลูกแห้งๆมีหลายลูก ไว้ถ้าทำพันธุ์เนาะค่ะ ลูกน้อยๆก็มีคือกัน เก็บค่ะ ไปผัดค่ะผัด นี่ค่ะ ไปผัด มือก็ดำๆเด้ค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่า <laughs> ทำงานก็แล้วว่าท่านได้ล้างมือ หน่วยทำพันธุ์หลายอยู่ค่ะ นี่ก็ทำพันธุ์คือกัน ค่ะ ทำพันธุ์ ออกดอกก็มีค่ะ กำลังออกดอก ก็บ่ได้มาเบิ่งเนาะค่ะ ก็มีหน่วย เนาะค่ะ บ่ได้เลาะมาเลาะเบิ่งแต่ว่ามันแก่เนาะค่ะ รู้สึกว่าสิแก่หลายเนาะค่ะแก่หลายลูก เจ็บค่ะเจ็บลูกอ่อนมัน มื้อนี้สิเก็บไปผัดค่ะ ผัดใส่ไข่เนาะค่ะ ค่ะ <coughs> ลูกแห้งๆหลายค่ะ บ่ได้มาเบิ่งว่ามัน มีบ่ จะเว้นสองมื้อค่ะ จะมีหน่วยแก่เลย ค่ะว่าสิเอาอั่น ตัดถิ่มแล้วก็ว่าสิปลูกใหม่เนาะค่ะ ก็เห็นมันออกลูกมาเรื่อยๆอยู่ก็เลยบ่ทันตัดเนาะค่ะ บางทีก็ลูกอ่อนๆเนาะค่ะกำลังออกค่ะ ค่ะ นี่เอาได้ลูกจั่งซี้นี่ค่ะ ลูกอ่อนหลายอยู่ค่ะ ลูกน้อยๆ ค่ะ ได้อยู่ค่ะ พอแล้วค่ะ ก็เก็บเบิดพอดี แต่ว่าละงวดก็ได้พอกินอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ปลูกรวมกันไว้เนาะค่ะ หลายอย่างค่ะ นี่จะเป็นต้นสักค่ะ ต้นสัก กำลังงามจ้ะพี่น้อง พู้นล่ะ เป็นแถวเป็นแนวไปพู้นล่ะ นี่ค่ะ ได้จักลูก ได้หกลูกค่ะ หกหน่วย เป็นบักบวบพันธุ์โบราณเนาะค่ะ พันธุ์นี้แซ่บเลยค่ะ พันธุ์นี้แซ่บค่ะ อันลูกฝักยาวๆ หน่วยยาวๆ นี่ยายกายบ่ชอบค่ะ มันบ่แซ่บ อันนี้แซ่บค่ะ พันธุ์นี้ หอมพร้อมค่ะ นี่ค่ะ ได้ผัดอยู่ค่ะ อิ่มเทื่อหนึ่งอยู่เนาะค่ะ จ้ะ ขอบคุณค่ะ จบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่จ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ